ย กบหมอบเลย
อืมมอบเลยคอปเตอร์ เอ้ากูตายได้ยังไงกูตายตรง
บอมดูเดอะชีเตอร์ เวลหกแล้วครับ
กูตายได้ยังไงกูล้มได้ยังไงฆาตกรยังไม่อยู่ไกลกูเลย
report นี่ไง report ว่าอะไร cheating ไปเลย
เข้าเลย report เลย
ไอ้เฮียแล้วไอ้เฮีย
มันพุ่งไปรัว
มันพุ่งมาหากูแล้วมันเอาเหรียญมาให้กูไอ้เหี้ย
มันชุบ ไอ้ไอ้ที่มึงได้เหรียญอ่ะคือแม่งแม่งล้มเว้ยมันมาให้มึงให้ชุบ
อาการของเพื่อนของคุณเมื่อโดนแฮกเกอร์พุ่งมาชุบทั้งทั้งที่คอตกยังอยู่ใกล้ๆ
กูแตกอ้า
ๆบัส
มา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 ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูกูโดนเกลียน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 
อ่า อ่าบัสตาคัม
กูโดนเกลียนไอ้สัตว์กูโดนเกลียนอ้าไอ้สัตว์
<laughs> สู้ตายต่อหน้าเขาเลย
เหี้ยมาก
เมื่อเพื่อนคุณขิดแล้วเพื่อนเลยถามคุณว่าคุณขิดหรือยังและนี่คือสิ่งที่คุณตอบ
เนเจอร์ขีดแล้วเหรอ
ใช่
ยังไงเนเจอร์ยังอยู่
เพราะเขากำลังดิ้นอย่างทรมานซูโม่เห็นปะ
อะไร
กำลังดิ้นทรมานกำลังดิ้นอย่างทรมานโอ้ดิ้น
อะไร หยุด
บาดเจ็บบาดแผลโอ้เออ
แล้วเต็มอยู่ไหนเนี่ย
เราต้องออกเราต้องเตรียมออกไปแล้วนะสิบวิสิบวิประตูจะเปิด
มีคนแหลก เพิ่งรู้ว่ามันกระโดดได้สองครั้ง
อ่ะเหรอ
เห็นเพื่อนกระโดดสองครั้ง
ไอ้เหี้ยฆาต
ผี เหมือนกูกู
งงมาตั้งนาน
ครั้งเดียวนะ
เออเขาก็โดดรอบเดียวเลยออกแล้วเว้ยกูรอดแล้วสัตว์กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหาทางออกไม่เออเอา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 
กูรอดแล้วไอ้กาก
ไม่โดดสอง
โอ้ย หัวอ่ะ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 หัวอ่ะอ่ะอ่ะหัวอ่ะหัวอ่ะอ่ะอ่ะหัวอ่ะ
อยู่ดี
มาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยสเก็ตโซนอ้าวมันพีซี
หัว หัวอ่ะอ่ะอ่ะหัวอ่ะอ่ะ
โน